ปวดนะตอนคืนก็ปวดนอนจะปวด
ปวดเข่า เพราะว่าเวลาเวลาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเออเขาจะทำอะไรรู้สึกว่า มันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยอ่ะ
กินประมาณสักสิบห้าวันได้นะ
ชุดแรกเลยชุดใหญ่ให้กินเช้าเย็นเลย เพราะว่าอาการเขามัน ปวดหนัก แล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจให้กินเช้าเย็นหมดไม่เป็นไรสิแค่สิบห้าวันก็สิบห้าวันปกติถ้ากินเย็นมันจะได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ให้กินแค่สิบห้าวันแล้วตอนนี้สั่งมาใหม่อีกให้กินเฉพาะตอนเย็น
กินมื้อเช้ากินตอนเย็นก่อนนอนไงแปดสิบสี่แล้วจะพรุ่งนี้จะแปดสิบสี่แล้ว
ก่อนนอน อันนี้ก็แปดสิบกว่าแล้ว
อืม
อ้าวก็ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไง คือเขาไม่บ่นไม่ปวดไม่อะไรมันก็มันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหม การเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าไปนู่นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้เขาเขาแบบช่วยเหลือตัวเองได้ไงปกติแต่ก่อนยกถังขยะไม่ได้นะอ่าเดี๋ยวนี้ป๋อเลยก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากจะให้ลองทานตัวนี้อยู่ แต่สำหรับป้าใหญ่ที่กินอยู่นอนติดเตียงนั้นนะอาการจากที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้จากปวดกระดูกหลังมันพรุนหมดนะ พอมากินตัวนี้รู้สึกมันจะไปคลายเส้นระบบ ที่ว่ากระดูกทับเส้นทับอะไรอย่างนี้นะมันถึงได้ลุกขึ้นมาได้แล้วแต่เขาเดินได้เขาลุกอย่างนี้ได้นะไม่นอนติดเตียงผมก็ ถือว่าเยี่ยมแล้วดูซิว่าสักกี่ชุดดีหรือว่าจะกินไปตลอดอันนี้ก็ไม่เป็นไรมันดีมันก็จะต้องดีคิดว่ามันจะต้องดีเรื่อยๆเพราะขั้นแรกนะมันเป็นอย่างขนาดนี้แล้วแต่มันอาจจะไปเสริมสร้างไอ้ส่วนที่สึกหรอไปอะไรไปให้มันดีขึ้นเนี่ย
ชื่อเล่นชื่อติ่งจ้า ชื่อจริงชื่อทองย้อยจ้า รถเนี่ยมันก็เส้นมันพลิกหรือยังไงเนี่ยมันแป๊บเลยเดินไม่ได้เลยแทบจะคานพับเพียบก็ไม่ได้นะขี่รถก็ไม่ได้เดินต้องถือไม้เท้าข้างเนี้ยปวดข้างเดียวเดี๋ยวนี้พอกินตัวนี้เข้าไปมันรู้สึกว่ามันดีประมาณอาทิตย์หนึ่ง นั่งพับเพียบได้ ขี่รถจักรยานไปสวนประมาณ ไปกลับสองกิโลไปกิโลมากิโลทุกวันฉันว่าดีฉันเห็นป้าใหญ่แกลุกได้แกนอนติดเตียงนะป้าใหญ่น่ะ เขาเอามาให้ดูเขาถ่ายรูปให้ดูเห็นไหมป้าใหญ่เดินได้ลุกนั่งได้เออก็ดีก็สั่งกินมันน้อยของดี
แต่คิดว่ามันแพงไหม
<laughs> จ้ะ ไม่แพงนะ ไม่แพง แค่พันกว่าบาทเอง ถ้าเอาชุดใหญ่มันก็แค่สามพันก็ไม่แพง ซื้ออายุเรา ซื้อความแข็งแรงของเรา ดีทำงานได้ ฉันก็ว่าดีอ่ะ <laughs>